สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มาอิสคานะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องรถเก๋งมือสอง by มาอิสคานะครับ วันนี้นะอยู่กับผมนะฮะ มาอิสคาที่บริษัท อ่า เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะ เสรีไทย เจ็ดสิบ นั่นเองนะฮะ เนื่องจากมีรถเก๋งเข้ามาใหม่สปอร์ตสปอร์ตนะฮะ นี่เลยด้านหน้าผมนี้เป็นเจ้าตัว Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ โอ้โห เป็นตัวแบบ ตัวรุ่นพิเศษด้วยนะฮะ ตัวหนึ่งเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะ นี่ขวัญใจสายซิ่งเลยนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับ ก็สนใจนะครับ หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Civic คันนี้ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลย ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มายุสคานะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับอ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Civic นะครับ ตัว Turbo คันนี้นะครับก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Civic อาร์ เอส นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับอ่านะครับ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวแบบ โฉมปรับเปลี่ยนเป็น Minor Change แล้วนะครับ นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าของเขาจะได้เป็นอ่า full นะครับ แอล อี ดี นะฮะแบบนี้เลยนะมีไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำ Piano Black นะครับพอพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แบบนี้ ป้ายทะเบียน สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะครับ นะมีในส่วนตัว Lane Watch มาให้นะครับ ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รถบางๆมากนะครับ ตัวนี้นะครับคลาสสิกมากเลยนะครับ รัดด้วยกับยางนะครับท่านี้รัดด้วยกับยาง ไซส์ สองสองห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับล้อแม็ก นะครับพิเศษนะครับแบบนี้เลยนะครับ สีดำหน้าเงานะครับดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับผม กระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับนี่กุญแจเป็น smart keyless นะเบ้าเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ฟิล์มติดมาให้เป็นฟิล์มใสนะฮะรอบคันเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วนะแบบนี้นะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ กิบกิบแบบนี้เลยอ่าสวยๆนี่ก็ในส่วนด้านท้ายนะครับ กิบมากนะตะเข็บเป็นอาร์ตเดิมๆมีถาดมาให้ นะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ ยางอะไรต่างๆอยู่ครบเลยนะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบใหม่มากนะครับ นะแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ นี่นะฮะไปดูด้านหน้าด้านในกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ส่วนด้านในนะฮะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ สภาพภายในหอมมากลูกค้านะครับ มีที่พักแขนนะครับ มี scuff plate มาให้นะครับ นี่นะฮะด้านหน้าคือมี navigator นะครับพร้อมทุกอย่างเป็นตัวท็อปสุดเลย แล้วก็พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift นะครับอ่าเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือโฮแล้วนะครับนะมีโหมด Eco Mode นะครับ กระจกด้านหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงมาให้นะครับ คือท็อปสุดเลยคันนี้นะครับ ก็แนะนำนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ เบาะไฟฟ้าเป็น push start ด้วยนะครับพวงมาลัยกริบๆเลยนะครับ นี่นะฮะมีจอมาให้นะครับผมสวยๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วลูกค้านะครับ ก็สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ตัว อาร์ เอส สภาพกริบๆแบบนี้นะครับอ่ะไปดูห้องเครื่องกัน นี่นะครับในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ จะเป็นตัวเครื่อง Earth Dream นะ ตัวเครื่องใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ Earth Dream เทคโนโลยี วี เทค Turbo นะครับ นี่นะฮะกริบๆเลยน็อตเนิร์ดไม่มีขยับแล้วฮะลูกค้าห้องเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับ อย่างน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ นี่นะฮะนี่ตัวเทอร์โบนะครับผมนะครับนี่จะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับกริบมาก ก็น็อตไม่มีขยับนะ ฝากระโปรงแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับกริบๆเลยนะก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ ก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ใครสนใจรีบติดต่อจองล็อกรถได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะนะครับนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ